ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน สำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มอบแนวทางการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด-19 ในประเทศ โดยเน้นลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดโควิดวงกว้าง กำชับการจัดงานกิจกรรมต้องเป็นไปตามมาตรการ COVID Free Setting ในการรวมตัวทำกิจกรรมอย่างเคร่งครัด และให้หน่วยงานผู้จัดกิจกรรมติดตาม และประเมินมาตรการป้องกันโควิด-19 หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมต่างๆ ด้วย อย่างไรก็ตาม นายกรัฐมนตรีเน้นให้หน่วยงานต่างๆ ใช้การประสานความร่วมมือ เพื่อดูแลรองรับสถานการณ์ และให้ความสำคัญในการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เพื่อให้เศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของประชาชนดำเนินต่อไปได้ กระทรวงสาธารณสุขติดตามสถานการณ์โควิด-19 พบว่าหลายพื้นที่รวมทั้งกรุงเทพมหานคร มีการจัดงานและกิจกรรมต่างๆ จำนวนมาก ซึ่งในเบื้องต้นวันนี้ สปคสท. จะมีการประชุมหารือร่วมกับกรุงเทพมหานคร เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดที่จะเกิดขึ้น จะขอความร่วมมือในการดำเนินการสองส่วน คือการลด ละ เลิกกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยง ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อให้ความมั่นใจว่าผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมงาน ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 ภายใต้มาตรการ COVID Free Setting อย่างรัดกุมและปลอดภัย